วันนี้นะคะเป้ก็อยากจะมาแชร์เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ว่ามันเป็นประสบการณ์ของตัวเป้เองแล้วก็ มันเป็นเรื่อง ครอบครัวเป้เองเป้จะกินไปเมาส์ไปนะชีวิตคนเราเนี่ยมันบางทีเราก็เลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะทำได้นะคะเดี๋ยวมาฟังกันเลยว่าเป้จะมาแชร์เรื่องอะไรเพื่อนๆฟัง สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะจะมาพูดถึงชีวิตครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะคะทำให้ชีวิตเราไม่สมบูรณ์ไปด้วยหรือเปล่านะคะสำหรับตัวเป้เองแล้วเนี่ยก็เป้มองว่า มันไม่เกี่ยวนะคือจริงๆ คลิปวิดีโอนี้มันเป็นคลิปวิดีโอที่ค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่า กับสิ่งที่เป้มาพูดในวันนี้มันอาจจะไม่ถูกใจหรือว่ามันอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกับชาวบ้านชาวเมืองเขาอะเนาะเพราะว่า เป้คิดว่า80%ก็อาจจะคิดต่างจากเป้นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรคือเป้อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ฟังก็เท่านั้นเองนะคะ พอดีว่ามีคนเขียนเข้ามาถามแล้วก็มีหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องหรือว่าญาติๆกันหรือว่าจะเป็นเพื่อนก็ส่วนใหญ่ก็จะมาปรึกษาเป้เนาะเรื่องชีวิตครอบครัวมั่งนู่นนี่นั่นมั่งชีวิตพ่อแม่แตกแยกมีปัญหามั่งอะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายสำหรับเป้นะคะก่อนอื่นเป้ต้องบอกก่อนว่าคุณโฟกัสตรงไหนหมายถึงว่าคำว่าครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยคือคุณโฟกัสไปที่ครอบครัวจะต้องอยู่พ่อแม่ลูกหรือว่าคุณโฟกัสไปที่ความสุขของตัวเองหรือว่าครอบครัวนะอย่างสำหรับตัวเป้เนี่ยคือเอาจริงๆแล้วคำว่าครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย ทำให้ชีวิตเราไม่สมบูรณ์ด้วยไหมเป้ว่ามันไม่เกี่ยวนะ เพราะว่า คำว่าชีวิตที่สมบูรณ์สำหรับเป้นะก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่แล้วมีความสุขหรือว่าอยู่ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้อะไรอย่างเงี้ยคือเป้ถือว่าชีวิตมันสมบูรณ์แล้วคือคลิปวิดีโอนี้เป้อยากจะบอกว่าเป้จะเอาตัวเป้เป็นหลักเนาะหมายถึงว่าจะเอาเรื่องราวของตัวเป้เองหรือว่าครอบครัวเป้เองเนี่ยมาเล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังนะคะอยากจะบอกว่าตัวเป้เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่มีปัญหาเหมือนกันคือปัญหาเรื่องอะไรเป้จะบอกว่าตั้งแต่เล็กจนโตพ่อแม่เป้เนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะก็ทะเลาะกันนู่นนี่นั่นวุ่นวายแต่ถามว่าลูก3คนหมายถึงว่าป๊อตเป้ปอก็คือ3พี่น้องเป้มีปัญหาไหมบอกได้เลยว่าไม่เคยเป็นเด็กมีปัญหาเลยนะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเองเว้ยหมายถึงว่าคือคนเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปโฟกัสที่ผู้ใหญ่นึกออกปะหมายถึงอย่างพ่อแม่จะทะเลาะกันจะเลิกกันมันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาคือเป้มองว่าหน้าที่ของลูกอ่ะก็คือทำตัวให้ดีแล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจเท่านั้นพอคืออันนี้เป็นสิ่งที่คิดเองนะ แต่ อย่างมีคนมาถามเป้อย่างเงี้ยเนี่ยมีปัญหากับครอบครัวนู่นนี่นั่นบอกตรงนะเป้ใครมาปรับทุกข์กับเป้เยอะเป้บอกให้เลิกหมดอะ คือจะไม่บอกคือครั้งแรกอาจจะเฮ้ยค่อยๆคุยกันครั้งที่สองเฮ้ยเป็นยังไง พอจะไหวไหมครั้งที่สามบอกถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลิกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า อย่างตัวเป้เองเนี่ยคือจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตอนที่พ่อแม่บอกว่าจะเลิกกันเนี่ยคือบอกตรงนะเป้โคตรโล่งใจเลยเว้ยเป้แบบ รู้งี้ให้เลิกกันตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยครอบครัวที่มันมีปัญหาหรือว่าครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นะ คือหลายๆคู่หลายๆคนอาจจะมองว่าคนที่มีลูกหมายถึงว่าคนที่มีลูกอาจจะมองว่าเฮ้ยกลัวลูกมีปัญหาสงสารลูกอย่างงู้นอย่างนี้เป้จะบอกว่าการที่ครอบครัวหรือว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขเอาตรงลูกจะมีปัญหามากกว่าอีกนะเพราะว่า คืออย่างครอบครัวเป้อย่างเงี้ยคือเห็นพ่อแม่ตีกันมาตั้งแต่เด็กคือทะเลาะกันชงเช้งเหมือนศึกบางระจันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่แล้วถามว่าครอบครัวเป้ไหมสามพี่น้องเป้เนี่ยมีปัญหาไหมไม่มีเลยนะอย่างเป้ก็ประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่ง พี่ชายเป้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็น้องสาวเป้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบ 100% หรือว่าสมบูรณ์หรือว่ามีชีวิตที่สุขสบายแต่ก็คือประสบความสำเร็จอะอย่างตัวพี่ชายเป้อย่างเงี้ยคือเอาจริงนะพี่น้องเรา3คนใช่ปะอยู่ ไม่เคยเห็นกันเลยเว้ยแบบ คือตั้งแต่ เรียนจบพี่จบม.6 ไปนางก็ไปอยู่ของนาง อย่างเป้เรียนจบปวชเป้ก็ไปอยู่ของเป้อย่างน้องก็อยู่ของน้องอะไรอย่างเงี้ยปีนึงเจอกันครั้งนึงแต่ถามว่าความสมบูรณ์มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง ครอบครัวมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอะไรอย่างเงี้ยน้องบางคนเนี่ยเขียนมาบอกว่าพ่อแม่หนูทะเลาะกันอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยหนูเป็นเด็กเป็นปัญหาคืออยากจะบอกว่าตัวคือโฟกัสเรื่องอะไรคือตัวเองเนี่ยทำตัวให้มันดีก็พอแล้วเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้มันก็อาจจะแบบ ไม่ค่อยโอเคในส่วนที่ออกมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่า คือชีวิตครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าทำให้ชีวิตเราไม่สมบูรณ์ อย่างตัวเป้เป้โฟกัสให้ตัวเองมีความสุขไปวันๆคืออยากจะบอกว่าขนาดเป้พ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันชีวิตแต่งงานก็ไม่ประสบความสำเร็จคือเป้ยังไม่มองว่ามันเป็นปัญหากับชีวิตเป้เลยเอาจริงๆนะคือแบบเราก็อยู่ได้ปะวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำตัวของเรามันดีเราก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขไม่เป็นโรคไม่มีภัยไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บมันก็คือดีมากแล้วหรือประมาณนี้เนาะบางทีความคิดเห็นเป้มันอาจจะต่างหรือว่าแตกต่างไปจากคนอื่นเขาซะหน่อยก็อยากจะบอกนะคะว่าบางทีมันก็ไม่เกี่ยวกันแต่ว่าสำหรับ บางคนก็อาจจะเราอยู่เพื่อลูกเราทำเพื่อลูกเราอย่างงู้นเราอย่างนี้เรา ต้องทนต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ คือความคิดใครมันก็ความคิดมันนะเป้ตอบไม่ได้หรอกว่าอันไหนถูกหรือผิดจริงๆมันไม่ใช่เรื่องถูกหรือเรื่องผิดนะแต่ว่าในมุมมองของเป้ใช่ปะก็คือเป้คิดแบบนี้นะครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์มันก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตเราจะไม่สมบูรณ์ หรือว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยการที่อยู่เป็นครอบครัวมันก็ดีกว่าครอบครัวที่แบบแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่เกี่ยวกันเป้ว่านะเพราะว่ามันมีหลายคนมากแล้วเป้เนี่ยเป็นแบบแม่นางศิลานีมากเลยเว้ยคือแบบใครๆก็ชอบมาปรึกษาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจะมาปรึกษาฉันทำไมชีวิตฉันก็ยังไม่ได้ดีเลยครอบครัวก็ไม่ใช่ว่าจะดีชีวิตแต่งงานก็ล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ชอบมาปรึกษาฉันจังเลยนั่นแหละค่ะเป้ก็อยากจะ เนาะออกความเห็นในส่วนตรงนี้มันอาจจะแบบ ไม่ตรงกับคนอื่นเขาไม่ต้องด่าเยอะนะคะด่าได้แต่อย่าเยอะนะสำนึกไม่ทัน <laughs> ก็เนี่ยค่ะไม่รู้จะพูดอะไรแหละเนาะแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป้ก็ อยากจะมาแชร์หรือว่าอยากจะมาพูดให้เพื่อนๆหรือว่าคนที่รับชมคลิปนี้ได้ฟังก็เท่านั้นเองเนาะเจตนาก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเป้ก็เข้าใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้มันอาจจะแบบ เป็นมันเซนซิทีฟอะมันอาจจะไม่ถูกใจหรือว่าความคิดเป้เนี่ย80%มันไม่มีใครคิดเหมือนเป้หรอกอย่าลืมนะคะ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะตอนนี้มี Facebook เว็บเพจนะคะก็คือชื่อเดียวกันเลย Paelekปลวกน้อยต่างแดนเหมือนกันเลยนะคะคือใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าใครกำลังเรียนใบขับขี่หรือว่าทำพาสเยอรมันหรือว่าทำอะไรอะไรคือใครที่รับชมคลิปของเป้แล้วอยากจะ รู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอะไรที่เป้มาแชร์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้หรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมคือเขียนไปคุยกันกับเป้ได้ใน Facebook เว็บเพจนะคะเพราะว่าใน Facebook มันอาจจะตอบกันได้เร็วขึ้นหรือว่าง่ายกว่าที่จะมาเขียนในช่อง Channel นี้เนาะ คลิปวิดีโอหน้านะคะเป้จะพาไปเที่ยวไหนหรือว่าเป้มีประสบการณ์อะไรใหม่ๆหรือว่าประสบการณ์อะไรที่ผ่านมาแล้วเป้อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวเป้จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะคะ ก็เนี่ยแหละอยากจะบอกว่าบางทีอ่ะคนเราหรือว่าอย่างถ้าสมมติว่ามีเด็กๆหรือว่าแบบวัยรุ่นที่รับชมคลิปเป้อยู่เนี่ยเป้ก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะเรื่องของผู้ใหญ่ก็คือเรื่องของผู้ใหญ่นะเราทำตัวเราให้ดีแล้วก็ คือโฟกัสในสิ่งหรือว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำแค่นั้นน่ะมันก็โอเคสุดแล้ว อยากจะบอกเท่านี้นะคะก็เนี่ยแหละมันก็เป็นแนวคิดของตัวเป้เองนะที่อาจจะไม่เหมือนใคร แต่ว่ามันก็ได้ผลดีจริงๆแหละหมายถึงว่าคือเราก็ทำตัวเราเรื่องของผู้ใหญ่ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไปเรื่องของเด็กเรามีหน้าที่ทำอะไรก็ทำให้มันดีที่สุดเท่านั้นพอก็ลองปรับใช้ชีวิตของตัวเองดูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวกินสตรอเบอรี่ก่อนนะ ไปแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่มากเลยอะสตรอเบอรี่ยังไม่ถึงหน้ามันนะคะ แต่ว่ามันอร่อยหวานมากด้วย แล้วก็ลูกใหญ่มากเลยจริงๆดู ซื้อมา สตรอเบอรี่ไปได้มาจากเอเดคานะ อร่อยมาก